บอกใครมาเก็บก็บ่มีคนเก็บ เก็บไว้ลวก หวานดีเด่น เนาะพ่อเนาะ โอ้ยเอายังไปอีปลากินเลยเนาะ
โอ้ย ดอกแค่เต็มต้น3ต้น4ต้น5ต้นพุ่นพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ดอกแค่ไปลวกเป็นไส้หนึ่งปลา มาเก็บเอาได้ครับผมบ่แพง คนละ เต็มต้นครับ
หวานจ่วยๆมื้อนั้นข่อยลวกวะ
ลวกกินกับน้ำพริก
เดี๋ยวข่อยสิลวกอีกอยู่
นะ แพ่ว่าเก็บดอกแค่ครับผม นี่ทำอะไร ทำอะไร
ทำอะไร
หื
ลอยกระทงค่ะ
ลอยกระทง ร้องเพลงเหรอ หันลิ้นด้วยเหรอ ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง ไปแปรงฟันเร็วๆ ไปแปรงฟันเร็วๆ ลุกขึ้น เร็วๆ เร็วๆไปแปรงฟันกับแม่ไป
พ่อ
จ๋า
นกบิน
นกบินอยู่ไหน
พ่อ
อะไรล่ะ อะไรตัวอะไรวะกวางเรเดียเหรอ <laughs> กวางหรือควาย ฮะเร็วๆแม่จะพาไปทำบุญเร็วๆ
มาตั้งไปแปรงฟันก่อนมา
มา
เอา ผ่าห้องอูไว้ กับเบี้ยงจังบ่เป็นห้อยพี่น้อง ร้องดีๆร้องดีๆวันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง พวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง เนี่ย
ที่เอา
เดียวเนี่ย
ที่เอาเขา
เช้าเช้านี่เช้า มอบให้ อยู่ใส่เสา โอ้ตาดีครับ
อยู่ไส
จะมาอยู่ใส่ นี่มาเบิ่ง
ใส่
อยู่เทิงตู้ ตู้แดงๆ ตู้แดงๆเจ้าเห็นปะ
หืม
เฉียวเจ้า คอยเขาว่าอยู่ใส่เหลียวเห็นเตะ เสาบ่ เออ กลัวไหมเมื่อคืนปวดฟันเหรอ ฮะ เมื่อคืนปวดฟันเหรอ เดี๋ยววันพุธไปเคลือบฟลูออไรด์นะ นี่เหรอ ไปแปรงฟันไหม คืนปวดฟันอ่ะไหนดูพ่อคุณหมอดูดิโอ้โหฟันนี่ฟันหนูนี่ ห้วนหมดแล้ว ฟันห้างนี่วะว้ายเปิดออกอยากจะดูเลย โชว์ป้าป้าดิ ว้ายฟันอ่ะ เว้ยไม่อยากจะดูเลย ไปใส่เสื้อกันหนาวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไปวัดก่อนไป อันนั้นซอยข้าเจ้าก่อนพี่น้อง
เจ้า
วัดบ้าน ตาหน่อยเขาเจ้ามีบุญ แต่งตั้งเจ้าอาวาสนี่เนาะแม่
ฉลองเจ้าอาวาส
ฉลองเจ้าอาวาสครับผมกะไปซอยเพิ่นเฮ็ดบุญ มื้อนี้มื้อโฮม เขาเจ้าว่า บ้านเฮามีบ้านมีมื้อห่อข้าวต้มมื้อโฮม มื้อวานหรือมื้อก่อนบ่ มื้อก่อนเขาเจ้าก็มีบุญบวช
เฮ็ดสุบุญล่ะ
เดี๋ยวแค่ว่าไป <coughs> เฮ็ดบุญซอยเขาเจ้า ไปกับตาหน่อยนี่ล่ะจังสิแวะออกไป หา แนวมา สู่พี่สู่น้องกิน ไปหาใส่เสียกันฮะ
เปลี่ยน
ไปใส่เกงตัวนี้ล่ะ เดี๋ยวไปใส่เสียก่อนใส่เสียประจำตำแหน่งก่อน
ปักปีปี ปัก อีฮีปัก อีฮี
อีฮาโฮยาฮี <coughs> เอาเสื้อกันหนาวมาให้น้องเน่ด้วยนะแม่
Happy happy.
Happy. What is your name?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 
No.
No. Where you come from? Where you come from?
No.
No.
อยากแตกวะ มีแตะโน่แท้
What is your name? What is your name?
No.
No. สำเนียงแน่นอนเนี่ย No. What is your name? What is your name?
น้องนี่
Stop.
ขอเอามา
Banana.
ขอเอามา
Banana.
อาเขา
อะไร
อะปีปีตัวมัน ฮะ เฮ้อาเขาอ่ะ
เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร อะไรเนี่ย
กุ้ง
กุ้ง
กล้วย
กล้วย
กล้วย กินกล้วย
กล้วย
ฟันบ่ทันแปรงยังกินกล้วยเหรอ กล้วย กิน กิน แซ่บบ่ ว้าว อร่อยหวานเยี่ยม ยังมีไหม อร่อยแซ่บไหม แซ่บไหม แซ่บ อร่อยแซ่บ ห่วยห่วยห่วย กินแล้วบ้าพลังเลยเห็นไหม นั่น กินเสร็จบ้าพลังเลย นั่น เห็นไหมนี่ กินเสร็จบ้าพลังเลยเนี่ย เห็นไหม
บิดาบิดา
ฮะ
บิดา
อิหยัง เอ้า
อันนั้น
ไป ไป ไป
ไป
ลุกขึ้น
นี่เดี๋ยวลุก
นี่ครับพี่น้อง บ้าพลัง นี่นี่ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ